ฝึกคุ้นเคยกับหน้ากล้องฝึกคุ้นเคยกับผู้คนเนี่ยฝึก การทักทายเพื่อนฝูงมาอย่างเงี้ยคุณพรเพ็ญแซ่ตันสวัสดีครับคุณยูเซอร์อุ่น คุณนราวีสวัสดีครับคุณท่านเข้ามานะฝึกในการทักทายผู้คน มีปฏิสัมพันธ์เนาะเนี่ยเป็นการสื่อสารที่คุณประเสริฐเนี่ยสวัสดีคุณประเสริฐคุณรัสเนี่ย ท่านไหนเข้ามาทักทายผู้จัดได้นะฮะนี่ครับ ช่วงสองเป็นช่วงที่ พิสูจน์ความอดทนอดกลั้น และอดทนรอคอยว่าคุณจะ ยืนกรานไหมยืนกรานให้มันทะลุ 10,000 ไปได้ก่อน นะ <laughs> เอาไหม ตอนนี้หลายๆท่านคงอยู่ประมาณช่วงระหว่าง 1,000 ถึง 10,000 ใช่ไหมฮะ เป็นช่วงที่สองนะ เพราะว่า ท่านผ่านช่วงแรกเรื่องของการออกคลิปได้แล้วใช่ไหมฮะ0 ถึง 1,000 นี้เป็นช่วงที่การต้องฝึกทำคลิปให้ เก่งให้เจ๋งอ่ะทำคลิปให้เก่งให้การถ่ายรูปการอะไรทุกอย่างท่านต้องเก่งตรงนั้นมาก่อนนะ พอมาช่วงสองท่านก็มีการไลฟ์สดเพิ่มทักษะในการไลฟ์สดเพิ่มมาอีกทีนึงแล้วทั้งคลิปทั้งไลฟ์สดท่านไม่อยู่ช่วงสองท่านจะแกร่งเลยมันจะทำงานแบบประสานงานกันเลย นะคลิปท่านก็เก่งไลฟ์สดท่านก็ฝึกในช่วงสองที่เก่งด้วยมันก็เลยผสมกัน มันต้องไปอย่างนี้ เวลาเรา ใจร้อนเรากระโดดข้ามขั้นคำตอนไป มันจะเหมือนผมนะผมกระโดดข้ามมาช่วงสอนผมก็เอาแบบมันก็เลยการฝึกปือมันก็เลยเหมือนเราฝึกทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย นะฝึกสองอย่างพร้อมกัน ปรากฏว่าเราก็เลย ไม่ได้ขยันออกคลิปไง คลิปสดเราก็ค่อยน้อยลงธุรกิจเนาะเดี๋ยวนี้ การสร้างตัวตน Person Brand เป็นหัวใจหลักเลย เพราะว่ามันเป็นยุค มันไม่มีใช่ยุคออฟไลน์ทำป้ายโฆษณาทำเป็นอะไร เป็น ต้องมาทำเป็นป้ายโฆษณาต่างๆตามท้องถนนไม่มีแล้วอ่ะมาตั้งร้านตั้งตามท้องถนนตลาดไม่มีแล้วมันเข้ามาสู่ในออนไลน์หมดเลยเดี๋ยวนี้ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็น หลายท่านนะ ที่ทำธุรกิจเรื่องของบางทีทำเรื่องของไส้กรอก พวกแหนมพวก หลายอย่างนะเข้ามาอยู่นี่หมดเลยเดี๋ยวนี้เข้ามาอยู่นี่ ของกินของใช้ไม่ว่าเป็นเรื่องของอาหารเสริมต่างก็พยายามเข้ามาในออนไลน์เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวนี้ TikTok มีตั้ง44ล้าน user เฉพาะ TikTok นะคนใช้ TikTok แต่ว่าตัวสีฟ้าก็อยู่ที่50กว่าล้านอยู่ ตอนนี้มันกำลังจะแข่งกันอยู่นะ พูดถึงในประเทศไทยนะ คนใช้ เรื่องของออนไลน์เยอะพอคนมันแห่มาอยู่ทั้งสีเขียวสีฟ้าทั้ง TikTok เราก็ต้องมาทำธุรกิจตามคนที่มาใช้งานบริการจริงไม่จริงเพราะว่าออฟไลน์ข้างนอก คนเดี๋ยวนี้ไม่อยากไปใช้บริการแล้ว เพราะว่า ตอนนี้จะซื้อสินค้าแล้วแต่ สินค้าเขาไม่ได้จะมาซื้อที่ตัวบริษัทไม่ได้ซื้อที่ตัวสินค้าเขาซื้อที่ตัวเรา นะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้จริงเพราะนั้น ก็เลย งาน personal brand คือสำคัญ corporate brand กับ product brand ให้เจ้าของแบรนด์ทำไป ให้เขาทำไปส่วนเรามีหน้าที่คือทำ personal brand เอาให้เจ๋งนะเพราะว่า มันเป็นโอกาสเราเนาะเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขาไม่ออกมาทำเหมือนเราหรอก เจ้าของแบรนด์ไม่มาเขาให้เรามา ให้เรามาทำ แล้วเสร็จแล้วเราทำจนแบรนด์เราเก่งแล้วเราค่อยไปเชื่อมกับเขา แล้วค่อยไปเลือก เจ้าของแบรนด์จะเอาแบรนด์ไหนเราไปเป็น partner แบรนด์ไหน นะกรณีที่เราไม่มีสินค้านะ แต่ถ้ามีสินค้าก็ทำเองได้เลยเนี่ยมันดีอย่างนี้นะ การสร้าง personal brand การเนี่ยมันเป็นการสร้างแบบ มันให้อิสระไง เราจะ มีสินค้าเราทำของเองเราเองก็ได้มาสร้างตลาดเองก็ได้ หรือไม่มีเราก็ ทุนเราน้อยใช่ไหม เราก็ใช้ปัญญานำทุน นะเราก็ไป ใช้ทุนร่วมกับเขา ใช้โรงเรียนสอนธุรกิจร่วมกับเขา นะสินค้าก็ไม่ต้องไปสนใจก็ใช้โกดังร่วมกับเขา ทุกอย่าง ไม่ต้องไปลงทุนอันนี้ก็มี แล้วก็ใช้แบบที่เรียกปัญญานำทุนก็ใช้ร่วมกับเขาอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะได้เหมือนกันเนี่ยแต่ท่านที่ มีสินค้าเองก็เหมือนอย่างที่บอกเนาะดีไหมนี่แหละ ธุรกิจออนไลน์มันเป็นธุรกิจที่ท่านเห็นได้อย่างว่าการจะมาสร้างเองหรืออะไรเนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้ไงต้องทำเป็นทีมเนาะนะจริงไหมจริง ทำคนเดียวไม่ได้ทำเป็นทีมเนาะพอถึงช่วงที่1ผ่านแล้วเนาะช่วงที่2มาช่วงที่3อันนี้แหละ เดี๋ยวผมจะให้บอกว่าเอาช่วง1 2 3เนี่ยท่านเป็นทั้ง3ช่วงแล้วท่านเอาไปถ่ายทอด แต่ท่าน1 2 3ถ้าทำยังไม่เป็นยังไม่คล่องยังไม่แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งไปถ่ายทอดให้ใคร ทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ3คืออะไร เมื่อไหร่ท่านมีผู้ติดตาม follower ตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 อันนี้แหละ เอาไปสร้างธุรกิจต่อยอดได้เลย แต่รุ่นพี่แนะนำว่า ควรจะสัก 50,000 ดีกว่า มี follower ผู้ติดตามถึง 50,000 ค่อยไปสร้างธุรกิจ ทำไมนะฮะ เพราะไงฮะ ผู้ติดตามทั้ง 50,000 หรือแสนประมาณช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาซื้อสินค้าหรือกับเราทั้งหมดนี่ไม่ใช่ มันมีค่าสถิติมันอยู่แล้วไง ใน100คน100ผู้ติดตาม จะมีผู้ที่สมมติเราจะวางสินค้าออกมาไลฟ์สดเพื่อมาขายของแล้วแต่ใช่ไหม ใน100คนผู้ติดตาม จะมีแค่10คนนะที่เขาสนใจที่จะซื้อสินค้าเรามีแค่10คนเองสนใจเฉยนะ นะเขาเรียกว่าเป็น customer แล้วเป็นไงเหลืออีก ที่จะเป็นสินค้าใช้สินค้าเราจริงทดลองใช้แล้วกินแล้ว ใช่แล้วชอบแล้วชอบแล้วเมื่อกี้คืออาจจะลองไปกินดูก่อน ชอบไม่ชอบไม่รู้เลย มันจะเหลือแค่ 5% เป็น product lover นะเห็นไหม จาก100คนมาเหลือ5คนที่จะเป็น product ก็คือ รักสินค้าและใช้แล้วติดใจชอบ ชอบสินค้าแล้วแต่ความชอบนี้ อาจจะอยู่ไม่นานอาจอยู่ได้ประมาณ6เดือนหรือปีเขาจะเปลี่ยนไปยี่ห้ออื่นละอะไรมีใหม่ๆเขาจะไปแล้วคนเรามันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แบบจะชอบเป็นทั้ง หลายๆปีไม่มีเนี่ยแต่เราก็ต้องพัฒนาให้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น product ambassador คือ มีความจงรักภักดีต่อสินค้าเขาไม่เปลี่ยนยี่ห้อไหนคือเหลือแค่3คนเอง 3% เห็นไหมจาก100คนเหลือ300คนผู้ติดตามเหลือแค่3คนนี่น้อยมากไหมเห็นไหมคนที่จะรักสินค้านั่นแหละ จาก100เหลือ3ทำไมนะฮะ มันเดินเป็นตัวชี้บอกว่าท่านต้องมีผู้ติดตามเยอะพอ ต้องประมาณ 50,000 เห็นหลวงพี่บอกว่าต้อง 50,000 ขึ้นเลย ไม่งั้นแล้ว มันจะแปลก เพราะยังไงฮะ ตัวผู้ติดตาม เป็นตัวบ่งบอกว่าคนในห้องเนี่ย <laughs> มาฟังท่านอยู่ในห้องเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ นะฮะถ้าประมาณ 100,000 ผู้ติดตามนะ มัน จะมีผู้อยู่ในห้องเนี่ยประมาณ ฮะ50 อัพ เห็นไหมเนี่ยมันน้อยไง 100,000 ยัง50เอง 200,000 ประมาณสัก100อัพ แต่บางท่านนี่ ท่านที่ไลฟ์สดเก่งๆนะออกมาไลฟ์เก่งๆนะ แค่ประมาณแสนนี่มีผู้อยู่ในห้อง หลัก 400-500 ท่านก็มี อย่างนี้มันก็แล้วแต่ทักษะใครไงผมถึงบอกไง ถ้าเราไม่มีทักษะในช่วงที่1ช่วงที่2แข็งแกร่งพอแล้วเข้ามาอยู่ในช่วงที่3แล้วมันจะแป๊ก นะเพราะว่าไงเราไม่สามารถจะเอาคนอยู่ไง เอาคนที่มาอยู่ในห้องมาดูท่านอยู่ในห้องที่จะมาดูท่านมีความรู้อะไรวันนี้มาจะมาแบ่งปันมาสอนมาเรื่องอะไร ท่านเอาคนไม่อยู่ไงทักษะยังไม่เกิดไงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันต้องฝึกเพราะช่วงที่3เป็นช่วงที่โหเร็วต่อเลย จะไปรอดไม่ไปรอดอยู่ช่วงที่3เนี่ย จะเอาอยู่ไหม จะเอาผู้คนในห้องอยู่ไหม50 คน100 คนสำคัญ มันต้องฝึกมาตั้งแต่ช่วง1ช่วง2ผมเห็นนะ บางทีเราใจร้อน ใจร้อนรีบวางธุรกิจเลยเป็นไงฮะ คนหายไปเลยเพราะคนไม่ชอบถูกขาย สัญชาตญาณนะมนุษย์เราเป็นไงเรื่องของจิตวิทยาคนไม่ชอบถูกขายเพราะฉะนั้น ถ้ามีผู้ติดตามน้อยโอกาสสุ่มเสี่ยงถ้าจะหายออกจากธุรกิจทันทีเลย ถ้ารีบใจร้อนมาวางธุรกิจ เมื่อไหร่ผู้คนในห้องท่านนะต่ำกว่า50เนี่ยอันตรายนะให้ดีไม่ต้องประมาณ50 100ขึ้นนะแล้ว